10 ผู้หญิงรวยสุดในเอเชีย ในสมัยก่อนมักมีค่านิยมว่าผู้หญิงควรอยู่กับบ้าน เลี้ยงดูลูก และหุงหาอาหารให้กับสามี และครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศแถบเอเชีย ผู้หญิงมักมีโอกาสน้อยกว่าผู้ชายเสมอ แต่ในปัจจุบันผู้หญิงก้าวขึ้นมามีบทบาทเป็นผู้นำองค์กรในหลาย ๆ แห่ง ถึงขั้นเป็นอภิมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียว วันนี้ช่องรอบรู้รอบโลกจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ 10 ผู้หญิงที่รวยที่สุดในเอเชีย ก่อนที่จะไปรับชมขอคนละ1ไลค์ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อันดับ 10 Cheng Xue เจ้าแม่ซีอิ๊วโลก Cheng Xue มหาเศรษฐีชาวจีน เป็นรองประธานบริษัทโฟร์ซันไหเทียนฟาเวอริง บริษัทซีอิ๊วและเครื่องปรุง ซึ่งเป็นผู้ผลิตซีอิ๊วที่ใหญ่ที่สุดในโลก และปัจจุบันเธอถือหุ้น9%ในบริษัท อายุ 52 ที่ตั้งอยู่ที่ประเทศจีน มูลค่าสุทธิอยู่ที่ 224,000 ล้านบาท อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม อันดับที่ 9 Zhou Qunfei เจ้าแม่หน้าจอมือถือ อดีตแรงงานข้ามชาติ Zhou Qunfei ผู้นี้เป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีหญิงที่สร้างตัวเองที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเลนเทคโนโลยี บริษัทของเธอคือซัพพลายเออร์หน้าจอสมาร์ทโฟน ซึ่งมีซัมซุง LG Microsoft และโนเกียเป็นลูกค้า นอกจากนี้ยังผลิตแผงหน้าจอของรถไฟฟ้าอย่างเทสลาอีกด้วย เธอเริ่มต้นบริษัทในปี 2536 และเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เซินเจิ้นในปี 2558 อายุอยู่ที่ 52 ปี ที่ตั้งฮ่องกง มูลค่าสุทธิอยู่ที่ 248,000 ล้านบาท อุตสาหกรรมเทคโนโลยี อันดับที่ 8 Zhong Huijuan เจ้าแม่ยาจีน โจฮุยเจียนทำหน้าที่เป็นประธานของฮันซันพามาเซนติคอลส์ บริษัทยาจีน ผลิตยารักษาเนื้องอก ยาออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท และยารักษาโรคเบาหวาน จงเป็นเจ้าของบริษัทมากกว่า 3 ใน 4 ร่วมกับลูกสาวของเธอ อายุเพียง 61 ปี ที่ตั้งประเทศจีน มูลค่าสุทธิอยู่ที่ 283,000 ล้านบาท อุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพ อันดับที่ 7 Zheng Shuliang เจ้าแม่อลูมิเนียม ครอบครัวเจิ้นมีส่วนร่วมใน 2 บริษัทไชน่าหงเฉียวกรุ๊ปที่เป็นผู้ผลิตอลูมิเนียมรายใหญ่ที่สุดในโลก และเหวยเฉียวเท็กซ์ไทล์ช่วงเหลียง เป็นค่ายของจางชิปปิ้ง ผู้ก่อตั้งไชน่าหงเฉียวกรุ๊ป จางเปาลูกชายของพวกเขา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานบริษัท ในขณะเดียวกันลูกสาวของพวกเขาเป็นผู้นำผู้ผลิตสิ่งทอเหวยเฉียวเท็กซ์ไทล์อายุ 76 ที่ตั้งประเทศจีน มูลค่าสุทธิ 329,000 ล้านบาท อุตสาหกรรม โลหะและเหมืองแร่ อันดับที่ 6 Wang Laichun เจ้าแม่อิเล็กทรอนิกส์ Wang Laichun อดีตเป็นเพียงแค่สาวโรงงานประกอบ iPhone ในโรงงานฟ็อกคอนที่เซินเจิ้น หลังจากทำงานอยู่ในฟ็อกคอนถึง 11 ปี เธอได้ออกมาตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เองที่ชื่อว่า Luxshare Precision Industry ซึ่งปัจจุบันคือผู้ผลิต AirPods ให้กับ Apple และยังผลิตชิ้นส่วนอีกหลายชิ้นที่ใช้ในการประกอบ iPhone อายุ 54 ปี ที่ตั้งประเทศจีน มูลค่าสุทธิอยู่ที่ 329,000 ล้านบาท อุตสาหกรรมเทคโนโลยี อันดับที่ 5 Kwong Siu-hing เจ้าแม่อสังหาแห่งฮ่องกง ผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในฮ่องกงคือ Kwong Siu-hing หัวหน้าครอบครัว ควงคง เป็นม่ายของควงทักเซงผู้ก่อตั้งชุนฮักไข่ Properties ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ที่สุดในเมือง กวงดำรงตำแหน่งประธานตั้งแต่ 2551 ถึง พ.ศ. 2554 และยังคงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดในกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ อายุ 92 ที่ตั้งฮ่องกง มูลค่าสุทธิอยู่ที่ 441,000 ล้านบาท อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ อันดับที่ 4 Wu Yajun เจ้าแม่อสังหาจีน Wu Yajun เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและประธานของ Longfor Properties ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่จดทะเบียนในฮ่องกงอู ได้ร่วมก่อตั้งบริษัทกับข่ายคุน อดีตสามีของเธอ ตั้งแต่แยกทางกัน เขาไม่มีบทบาทในบริษัทอีกต่อไป อายุ 58 ที่ตั้งประเทศจีน มูลค่าสุทธิอยู่ที่ 535,000 ล้านบาท อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ อันดับที่ 3 Savitri Jindal เจ้าแม่แห่งเหมืองแร่อินเดีย Savitri Jindal มหาเศรษฐีชาวอินเดีย เป็นประธานกลุ่มจินดอล ซึ่งก่อตั้งโดยโอมพรัสกัสจินดอล สามีผู้ล่วงลับของเธอ ด้วยความสนใจในเหล็ก พลังงาน ซีเมนต์ และโครงสร้างพื้นฐาน บริษัทจึงถูกแบ่งให้เป็นหนึ่งในลูกชาย 4 คนของทั้งคู่ หลังจากสามีเสียชีวิตในปี 2548 อายุ 72 ที่ตั้งอินเดีย มูลค่าสุทธิ 619,000 ล้านบาท อุตสาหกรรมโลหะและเหมืองแร่ อันดับ 2 Fan Hongwei เจ้าแม่ปิโตรเคมี Fan Hongwei เป็นประธานของผู้จัดจำหน่ายเส้นใยเคมีเฮินลี่ เพโตรเคมีคอล บริษัทก่อตั้งขึ้นในปี 2545 และมีโรงงานผลิตในหลายเมืองในประเทศจีน สามีของเธอ เฉินเจียงหัว ก็เป็นมหาเศรษฐีเช่นกัน อายุ 55 ที่ตั้งประเทศจีน มูลค่าสุทธิ 637,000 ล้านบาท อุตสาหกรรมพลังงาน อันดับ1 Yang Huiyan เจ้าแม่อสังหาจีน ผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชียคือ Yang Huiyan อีกครั้ง ปีที่แล้วเธอเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในอันดับ 7 ของโลก หยางถือหุ้น 57% ในบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ Country Garden Holding ซึ่งก่อตั้งโดยพ่อของเธอในปี 2550 ชื่อของ Yang Huiyan อาจจะไม่เป็นที่คุ้นหูนักในไทย แต่ถ้าในเมืองจีนชื่อของเธอในวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คงไม่มีใครไม่รู้จักแน่ เธอคือเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ในจีน อย่าง Country Garden Holding ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ผ่านมาแล้ว 4 ธุรกิจด้วยกัน คือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ การก่อสร้าง การตกแต่งภายใน การจัดการทรัพย์สินและการดำเนินงานโรงแรม พัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ทั้งวิลล่า ทาวน์เฮาส์ อพาร์ตเมนต์ ที่จอดรถ และร้านค้าปลีกผ่านบริษัทย่อย อายุ 40 ที่ตั้งประเทศจีน มูลค่าสุทธิ 654,000 ล้านบาท อุตสาหกรรม อสังหาริมทรัพย์ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 ผู้หญิงรวยที่สุดในเอเชีย หลายๆคนเนี่ยเริ่มจากศูนย์เลยนะคะ เช่น Wang Laichun ที่เคยเป็นสาวโรงงานมาก่อน แต่ก็เพราะความสามารถผลักดันตัวเองให้ขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีได้ ใครที่มีความฝันแล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ชีวิตคนเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามีความพยายามค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของพวกเราด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมากค่ะ สวัสดีค่ะ